อันนี้มันก็มีที่เปิดฟืนที่เปิดช่องใส่ฟืนได้ แต่ลูกค้านึกว่าเตาแตก เขาทำช่องให้เคาะออกอะนะ
อืม
พอเตานี่หมดก็เลยหันมาทำแฟนทำเตาถ่านเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเหอะพอเป็นข่าวแบบนี้ถ่านขึ้นราคาอีก
ข้าวเหนียวมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ
ราคาเตานี่ขึ้นไหมครับ
ปีที่แล้วอะค่ะขึ้นมาประมาณ5 บาทมันแล้วแต่ถ้าเทศกาลหน่อยก็จะขายดีหน่อยค่ะแต่ถ้า วันปกติธรรมดาก็จะออกเรื่อยๆค่ะ
แล้วเรื่องถ่านนี่ราคาขึ้นไหมครับ
ขึ้นค่ะ <laughs> ขึ้นจากปีที่แล้วเลยจริงๆพวกนี้มันยังไม่ควรขึ้นนะคะเพราะว่ามันใช้อยู่ประจำและอีกอย่างถ่านคือถ้าเป็นชาวบ้านเขาหามันก็จะต้องได้ราคาถูกกว่านี้อะเนาะแต่อันนี้คือเห็นว่าไม้ก็ขึ้นอะไรก็ขึ้นทุกอย่างของบ้านหนูขึ้นหมดเลยอะค่ะ
มีลูกค้ามาซื้อของในบ่นไหมครับเรื่องราคา
บ่นค่ะ <laughs> ราคาว่าหนูนี่แบบปรับขึ้นหนูจะมีแบบราคาที่เป็นแบบราคาเก่าแล้วก็ทำเป็นราคาใหม่ถ้าตัวไหนที่สามารถทำเป็นราคา มาแบบทุนเก่าได้หนูก็ขายราคาเก่าแต่ถ้าตัวไหนแบบมันปรับขึ้นแบบเท่าตัวอย่างเงี้ยค่ะบางตัวก็ไม่สามารถมาขายได้เลย เพราะมันค่อนข้างที่จะสูง และอีกอย่างร้านเรามันเป็นร้าน20 บาทเป็นร้าน
ขายของเราจะได้กำไรจากตรงนี้ สมมุติว่ากำไร10 บาท อันนี้ขึ้นมาสัก2 บาทกำไรเราก็ลดลงแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะได้10 บาทเราก็เหลือ8 บาททอนลงไป แต่ถามว่ามันก็ยังได้กำไรอยู่ไหมมันก็ต้องได้อยู่
เตาที่เราซื้อมาเนี่ยก่อนหน้านี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับ
150 บาทค่ะ
ไซส์อะไรครับ
ไซส์ใหญ่แล้วก็คือเบอร์1ค่ะ
มีอะไรฝากถึงรัฐบาลไหมครับ
มีอะไรฝากถึงรัฐบาลไหมคะ ลุงคะ ประชาชนสู้ๆ ไม่มีอะไรจะบอกเลยนอกจากบอกว่าเราก็ช่วยเหลือตัวเองกันเยอะนะคะ แล้วก็อยากให้ รัฐบาลช่วยมองประชาชนนิดนึงตอนนี้ก็เข้าของก็แพงแม่ค้าก็ซื้อของมาแพง ลูกค้าก็ต้องซื้อของแพงไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันกระทบกันหมดนะคะ ก็ยังไงก็ช่วยๆดูกัน เราก็พยายามที่จะ save ตัวเอง ลูกค้าก็พยายามที่จะ save ตัวเขา เพราะฉะนั้นทุกคน save กันหมดมันก็เลยไม่เกิดการกระเตื้องในการค้าขายนะ ค่ะก็ยังไงก็ฝากนิดนึงถามว่ามันยังต้องมีต่อไหมเรื่องการค้าขาย เศรษฐกิจมันก็ยังต้องคงดำเนินการต่อแหละค่ะแต่เพียงแต่ว่า มันหายากจังเลยนะคะเงินช่วงนี้ค่ะก็ยังไงก็ช่วยประชาชนนิดนึงนะคะฝากด้วยค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ